ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ที่วุ่นวายพระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาครับทางสถานีข่าว ATV ครับทีวีของคนอยุธยาคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการนี้นะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาผ่านทางเคเบิลของสินทิวาธานีเคเบิลทีวีของคนอยุธยาใครยังไม่ได้ติดตั้งเคเบิลของสินทิวาครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นข้างล่างนะครับมีหมายเลขโทรศัพท์มี add ไลน์ใครที่ดูสายเคเบิลก็ดูสายเคเบิลใครที่จะดูเป็นกล่องสัญญาณทุกอำเภอสามารถรับชมได้ส่วนต่างจังหวัดครับรับชมได้ทางเคเบิล Channel HD 37 ผ่านเครือข่ายของเจริญเคเบิลทีวีกรุงเทพมหานครนะครับรับชมได้หมดครับติดตามทางแฟนเพจสถานีข่าว ATV ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดคุยเรื่องราวของ บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายคนเห็นในข่าวของเรานะครับแล้วก็หลายคนก็บอกว่าเห็นคณะ กรรมการชุดนี้ทำงานกัน มันดีนะเพราะว่ามีการร้องเรียนมีการตรวจสอบมีเรื่องการทุจริตอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงวันนี้ผมได้รับเกียรติจากอาจารย์สิริพรกฤษสินชัยท่านเป็นรองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสวัสดีครับท่านครับและอีกท่านหนึ่งครับคุณชานนท์สุวรรณาภินันท์ท่านเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนะฮะแล้วก็เป็นอดีตรองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหต้องขอบคุณนะทั้งสองท่านวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า หาเวลายากครับเพราะว่าทั้งสองท่านนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของจังหวัดนะครับแล้วก็ออกไปทำงานให้กับ เขาเรียกว่าเหมือนกับสังคมเนี่ยเยอะมากคือต้องบอกงี้อย่างอาจารย์สิริพรนี่ก็ไม่ได้ทำงานตรงนี้อย่างเดียว
ค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรบ้างครับ
ก็เป็นผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยามา3 สมัยแล้วค่ะ
3 สมัยแล้วสมัยละกี่ปีครับ
ค่ะ สมัยละ3 ปีค่ะ
โอ้โหนี่ยืนยาวนี่ฮะเรียกความถูกต้องเลยขึ้นไปอยู่กับศาลเลยแล้วอะไรอีกฮะมี
ค่ะ ก็กรรมการเหล่ากาชาดนี่เป็นตั้งแต่ 2522 45 ปีแล้วค่ะ
ครับ กาชาดทำ45 ปีเห็นบอกว่าได้เป็นอาสาสมัครดีเด่นแห่งชาติด้วย
45 ค่ะก็เป็นตัวแทนของ5
เข็มที่ติดอยู่
จังหวัดคือกาชาดภาคหนึ่งจะมีปทุมธานีนนท์อ่างทอง อยุธยาอ่างทองสมุทรปราการแล้วก็นนท์รวมกัน5 จังหวัดเป็นตัวแทนของภาคหนึ่งไปรับเข็มค่ะ
นี่คือเรื่องต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ย นี่คือเรื่องของจิตอาสาล้วนๆต้องตั้งต้นก่อนเลยนะฮะว่าเราต้องมีจิตที่อาสาอย่างนี้เรื่องอย่างนี้
ค่ะ
มีการแบ่งเวลาการดูแลสุขภาพการคิดอะไรยังไงกับการได้ช่วยสังคมครับ
คือไอ้การที่ทำแบบนี้มันต้องมีจิตที่จะให้อย่างแท้จริงใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องแบ่งเวลาในเรื่องของการทำงานเมื่อก่อนที่ยังไม่เกษียณเนี่ยก็ทำงานสอนอยู่โรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์นะคะก็เต็มที่กับโรงเรียนแต่หลังจากเลิกเรียนแล้วเหลือเสาร์อาทิตย์หรือมีเวลาเราก็มาทำงานให้กับสังคมก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อายุ30จน75เนี่ยค่ะ
ครับ ครับนะฮะรู้จักกันคร่าวๆก่อนแล้วฮะแต่ว่าคุณผู้ชมเห็นในข่าวเห็นในบทบาทหน้าที่ในหลายสื่อนะครับก็จะเห็นนะอีกท่านหนึ่งก็คือท่านชนนท์นะถึงเรียกพี่ชนนท์เนี่ยนะครับทำงานตอนนี้ก็ทำงานให้อะไรบ้างครับนอกจากธุรกิจตอนบอกแนะนำได้ธุรกิจตอนนี้ทำอะไรครับ
ครับ ครับก็ทำธุรกิจกัน ในเครือ APM Group ครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นะครับ Mazda Suzuki นะฮะ Great Wall Motor จักรยานยนต์
ครับ ครับ
Yamaha มอเตอร์ไซค์
ครับ
Royal Enfield อีกหลายๆยี่ห้อที่เรากำลังทำอยู่
ต้องบอกงี้ว่าเท่าที่ผมทราบไม่ได้เพิ่งทำนะคือมันเหมือนกับเป็นจุดที่ให้คุณผู้ชมเด็กรุ่นใหม่ต้องดูต้องฟังอยากให้เล่านิดนึงว่าไม่ได้เพิ่งเกิดอยู่กับอยุธยามานานพอสมควร
ครับ ครับก็จุดเริ่มต้นของเราเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2511 นะครับถ้าถึงวันนี้ก็56 ปี
ครับ
56 ปีนะครับบริหารมา 3 รุ่นละ
ครับ
นะฮะรุ่นแรกก็รุ่นคุณพ่อผมนะคุณพ่อคุณแม่ผมทำ
ครับ
ธุรกิจนะฮะเริ่มต้นนะฮะโดยยึดหลัก
ครับ
นะฮะในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะเพราะว่าพอความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้มีเครดิต ในสมัยโบราณเนี่ยการมีเครดิตเนี่ยนะฮะสามารถไปขออันนู้นมาขายได้อันนี้มาขายได้มันก็สามารถต่อยอดได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์ก็เป็นจุดเริ่มต้นในครั้งแรก
เนี่ยฮะเนี่ยตรงนี้แหละผมถึงบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าที่อยากแนะนำให้รู้จักเนี่ยไม่ได้โปรโมทกิจการนะฮะแต่ให้ดูว่าจุดเริ่มต้นของทั้งสองท่านคือเรื่องของจิตอาสากับความซื่อสัตย์คุณผู้ชมถ้าไม่มีเรื่องความซื่อสัตย์เนี่ย
ครับ
มันทำไม่ได้ด้วยนะงานนี้แล้วอย่างพี่ธนนท์เนี่ยเห็นบอกว่าเรื่องความซื่อสัตย์เราจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยศูนย์คุณธรรมเนี่ยเห็นบอกว่าให้รางวัลด้วย
ใช่ครับก็เมื่อกี้เล่าต่อนิดนึงนะฮะพอรุ่นผมเนี่ยมาเราก็เอา ต้นแบบ มาต่อยอดนะฮะเมื่อก่อนเรามีความสุขในครอบครัวนะฮะหมายถึงว่า
อ่า
ร้านเล็กๆ
ครับ
7-8 คนแต่พอมารุ่นผมเนี่ยมีพนักงานเคยสูงสุดถึง200
ครับ
คน
ครับ
นะฮะก็จะทำยังไงให้มันมีความสุขกลับไปเหมือนเดิมตอนที่เรานะฮะยังเล็กๆอยู่เหมือนระบบครอบครัวกับระบบบริษัทนะฮะสุดท้ายเราก็ได้พบกับองค์กรคุณธรรมนะฮะ
ครับ ครับ
ได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมได้ไปทำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาวะคุณธรรมนะฮะติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปีนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุด
อ่า
นะครับนะฮะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอันนี้ผมได้รับนะฮะองค์กรสุขภาวะคุณธรรมจังหวัดนะฮะ
มันเป็น
ต้นอะไรนะครับ
แรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาลใจครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของพนักงานในเครือ APM Group ของเราทุกคนว่าพวกเราก็ต้องดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะโดยหลักของคุณธรรม5ประการพอเพียงมีวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญู
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขด้วยนะฮะ happy 8ประการนะฮะเอา2อย่างนี้มารวมกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะทำให้ ทุกองค์กรมีความสุขนะครับนะฮะบนสุขภาวะคุณธรรมนะฮะติดต่อเข้ามาได้นะครับนะฮะเรายินดีที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับเพื่อที่จะเสริมให้นะฮะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรามีองค์กรสุขภาวะคุณธรรม
ครับ
นะฮะมีความสุขจากการทำงานร่วมกันเหมือนระบบครอบครัวมีความรักเหมือนครอบครัวครับ
ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคุณผู้ชมผมเล่ามาอย่างนี้แล้วก็ฟังเล่านะฮะคือเห็นเลยครับว่าความสุขเราทำความสุขที่บ้านได้ความซื่อสัตย์อยู่ที่บ้านได้แล้วก็ตอนนี้สังคมมองเห็นนะว่าทั้งสองท่านเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพแล้วก็มีเขาเรียกอัตลักษณ์ในตัวเองฮะมันก็เลยกระจายไปเป็นผู้นำในเรื่องของความถูกต้องเหล่านี้นะฮะก็ดีใจแทนชาวอยุธยานะครับว่าเป็นหน่วยงานที่เราเห็นนะธรรมาภิบาลเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างโดยเฉพาะหลายคนก็อาจจะได้ยินบ่อยแล้วก็เลยอยากรู้ว่าธรรมาภิบาลมีการทำงานกันยังไงมีตัวย่ออะไรอยากให้เล่าแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน
ค่ะก็จะเรียนให้คุณสำริดทราบว่าคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ รัฐธรรมนูญสมัย 2534 ที่กำหนดให้ภาคประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการเข้ามาได้ดูแลในเรื่องของภาครัฐการทำงานของหน่วยงานภาครัฐว่าเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลไหมนะคะแล้วก็พ.ศ.
ครับ
2552 ก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมกำหนดเป็นคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดชุดที่ 1 ตั้งแต่ 2552 นะคะตอนชุดที่1เนี่ยยังไม่ได้เข้ามาพอชุดที่2
ครับ
2500 น่าจะเป็น56ค่ะก็ได้เข้ามาเป็นกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดชุดที่2ปัจจุบันเนี่ยเป็นชุดที่5แล้วนะคะเป็นกรรมการชุดที่5แล้วนะคะ ค่ะก็ทำงาน ภายใต้การกำกับของสำนักนายกรัฐมนตรี
อืม
ค่ะประธานกรรมการก็คือผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็คณะกรรมการเนี่ยจะมีจำนวนเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับอำเภอนะคะของเรา16อำเภอเนี่ยจะมีคณะกรรมการ17คนด้วยกันมาจากภาคประชาชน9แล้วก็ภาคธุรกิจเอกชน4แล้วก็เป็นภาคปกครองส่วนท้องถิ่นอีก4รวมแล้วเป็น17คนค่ะ
อืมครับ
รวมทั้งท่านประธานด้วยก็เป็น18 นะคะของจังหวัด
ครับ หลายคนก็อยากทราบว่าแล้วคนเหล่านี้มาอย่างไงเรามองคัดเลือกยังไงหรือสมัครกันเข้ามา
ต้องสมัครอย่างก็ภาคประชาชนเนี่ยก็ไป
ครับ
สมัครที่อำเภอ
ครับ
ทางอำเภอก็จะประกาศรับสมัครบุคคลที่มีคุณสมบัติ
ครับ
มีความซื่อสัตย์โปร่งใส
ครับ
นะคะแล้วก็มีการทำงานอย่างไรบ้างเขาจะมีคุณสมบัติกรอกรายละเอียดแล้วก็ทางอำเภอก็จะคัดเลือกมาอีกทีหนึ่งเป็นตัวแทนของเรา16อำเภอเนี่ยจะได้มา9คน
ครับ
ค่ะไม่ได้ครบ16อำเภอนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามา9คนก็จะต้องภาคภูมิใจว่าเป็นตัวแทนของภาคประชาชนนะคะส่วนทางภาคธุรกิจเอกชนก็จะมีสภาอุตสาหกรรม2คนแล้วก็หอการค้า2คน
ครับ อ๋อ
ค่ะ
มาหลากหลาย
ค่ะมาหลากหลาย
ต้องมาจากหลายอาชีพจากหลายองค์กร
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นคณะกรรมการเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถประสบการณ์
ครับ
ที่เข้ามาหล่อหลอมเป็นคณะ องค์คณะเดียวกันแล้วเวลาออกไปสอดส่องคือของเราเนี่ยเป็นสอดส่องดูแลเราไม่มีหน้าที่จะไปตัดสินใครว่าผิดถูกหรืออะไรแต่เข้าไปช่วยดูแลกำกับการทำงานของหน่วยงานภาครัฐที่ได้งบประมาณไม่ว่าจะเป็นงบประมาณของจังหวัดกลุ่มจังหวัดหรือเป็นงบประมาณเฉพาะกิจเนี่ยเพื่อให้การทำงานเนี่ยคุ้มค่า งบประมาณคุ้มค่าแล้วก็ยั่งยืนนะคะแล้วก็โปร่งใสเข้าไปช่วยกันดูแล
อืม ครับ
ค่ะอันไหนที่มีช่องว่างอะไรเนี่ยเราก็จะ เพิ่มเติมเข้าไปว่าอันนี้นะถ้าสมมติว่าแก้ไขตรงนี้ได้เนี่ย หน่วย โครงการของคุณเนี่ยจะสมบูรณ์แบบขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ไปช่วยกันแนะนำ
อืม ครับก็อย่างพี่ชนนนี่ก็ถือว่าเป็นองค์กรในภาคของเอกชนที่เข้ามาส่วนร่วมครั้งแรก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องถามเลยพอเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงก็ได้เข้าไปสัมผัสเนี่ยแล้วก็ไปเจอเรื่องราวต่างๆอะไรบ้างแล้วทำให้เรารู้สึกเฮ้ยเข้ามามันเข้ามาแล้วถอนดีไหมหรือว่าจะลุยต่ออะไรมีความรู้สึกอะไรยังไง
คืออย่างนี้ พี่สำริดพอทราบผมเป็นอดีตเทศมนตรีเป็นโอ้ตำแหน่งหลายตำแหน่งนะครับนะฮะทางด้านการเมืองแล้วก็ตอนหลังมาก็ตอนนี้ก็ยังดำรงตำแหน่งของรองประธานหอการค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย
เยอะฮะ ครับ
พอเข้ามาดูเรื่องเกี่ยวกับธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกว่าอันนี้ใช่ นะมันเป็นสิ่งนะฮะ ธรรมาภิบาลเนี่ยมันเกิดจากรัฐธรรมนูญของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะฮะและประชาชนทุกคนนะฮะมีสิทธิ์ที่จะมาช่วยเหลือประเทศชาติของเราได้นะครับนะฮะในเรื่องของความโปร่งใสนะฮะในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตในเรื่องของการทำให้ ราชการหรือทุกหน่วยงานนะฮะสามารถทำงานได้อย่างมีความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะนั่นเป็นหัวใจสำคัญและผมว่านี่มันเป็นสิ่งสำคัญนะผมเพียงแค่หนึ่งคนที่เป็นตัวแทนให้ประชาชนแต่จริงๆแล้วประชาชนทุกคนครับสามารถทำหน้าที่นี้ได้โดยไม่ต้องมีคำว่าตำแหน่งธรรมาภิบาลเลยฮะนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่ผมพยายามและภูมิใจมากๆและโดยเฉพาะปัจจุบันเองเนี่ยผมก็ได้รับตำแหน่ง ประธาน ของ ชมรมstrongจิตพอเพียงต้านทุจริตของปปชนะครับซึ่งผมก็มันก็คือภาคประชาชนเหมือนกันถูกไหมฮะ
ครับ
นะครับผมกำลังที่จะพยายามที่จะเชื่อมโยงบทบาทหน้าที่ให้ประชาชนรวมตัวกันให้เป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่ง เรามีหน้าที่ในการที่จะช่วยดูช่วยสอดส่องให้ เป็นหูเป็นตาให้กับบ้านเมืองครับนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าครับเพราะว่า ผมว่าต้องลงลึกแล้วว่าไปดูที่ไหนยกตัวอย่างให้ดูหน่อยว่าไปเจออะไรบ้างแล้วก็อึดอัดไหมทำหน้าที่นี้นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ที่วุ่นวายพระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา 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 เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ที่วุ่นวายพระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธ ยา
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการที่นี่อยุธยาครับวันนี้เราได้เกียรติจากคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่วงแรกฟังกันไปแล้วนะครับพอจะเห็นแล้วนะฮะว่าภารกิจบทบาทหน้าที่ของธรรมาภิบาลคืออะไรแล้วก็ทำอะไรลงลึกนิดนึงฮะเรื่องการตรวจเวลาไปตรวจอาจารย์
ค่ะ
เคยไปเจออะไรไหมอย่างเช่นสมมติไปตรวจถนนไปตรวจนู่นตรวจนี่เจออะไรบ้างไหมแล้วก็สิ่งที่เจอบ่อยๆมันเรื่องอะไรส่วนใหญ่
สิ่งที่พบเห็นแล้วก็มันควรที่จะได้รับการแก้ไขมันก็คือในเรื่องของแบบกับการที่ไปก่อสร้างจริงมันไม่ตรงกัน
อืม
นะคะอย่างเช่นสมมุติว่าการจะไปสร้างถนนเส้นหนึ่งแล้วก็วางท่อนะคะที่ก็ใกล้ๆนี่แหละแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะ
ครับ
วางท่อข้างนี้400ข้างนี้400แต่เวลาเราไปลงพื้นที่ตรวจจริงปรากฏว่ามีท่อข้างเดียวมันหายไป 400
อืม อ่า
อันนี้ก็คือเรื่องที่ได้ไปพบเห็นมาแล้วก็ได้เข้าที่ประชุมให้เขาแก้ไขแล้วนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เราไปดูเนี่ยพอเราไปดูได้เสร็จขั้นตอนก็คือว่าดูเสร็จแล้วเราก็ไปเตือน
ค่ะ
ไปบอกให้เขาแก้ไข
ค่ะค่ะ
แต่จริงๆแล้วต้องถามอย่างนี้ครับเอาเวลาเราไปตรวจงานแบบนี้นะฮะผมทราบว่าเวลาเขาทำถนนหนทางเขาก็ต้องมีคนกรรมการตรวจสอบอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ไม่ตรวจเหรอฮะ
ก็เขาก็ตั้งตามแบบว่าจะต้องมี นายช่างผู้ควบคุมงานนะคะ
อ่า
แต่ที่อบตหรือเทศบาลส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีวิศวกรจริงๆที่ประจำก็ต้องไปยืมตัวจากที่นู่นที่นี่มา
อ๋อ ครับ อ๋อผมไม่เห็นว่า
อ่า
บางที่เนี่ยแบบมันเป็นช่องว่างไหมบางที่บอกจะตรวจรับงานทีเนี่ยต้องไปจ้างวิศวกรมาจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้มีไหม
ก็มีเหมือนกันแล้วบางทีการเอาแบบมานี่ก็ไปเอาแบบส่วนกลางมาก็คือไม่ได้สำรวจพื้นที่ตัวเองจริงๆว่าเป็นยังไง
ก็มี อ่า อ่า อ่า
ได้งบมาก็รีบทำเลยก็ไปเอาแบบที่อื่นมา
ครับ อ่า
ส่วนใหญ่ที่เราเจอจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ผู้ที่ตรวจรับตรวจเขาเรียกอะไรนะตร
อืม
ตรวจรับงานนะครับ
วจรับงานก็จะเป็นเจ้าหน้าที่เด็กๆ
ผู้คุมงาน
อืม
ในสำนักงานพวกนี้เขาไม่มีความรู้
มา
เขาเคยสถานที่หนึ่งเขาบอกโอ้โหนี่ถ้าคณะของธรรมาภิบาลไม่มาเนี่ยพวกหนูไม่รู้เรื่องเลยพวกหนูตายกันเลยเพราะว่าไม่รู้เลย
เอา อย่างเงี้ยถ้าถามตรงว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ย มันเหลือบ้าฝ่าแรงอะพอดูแล้วมันเฮ้ย เตือนคงไม่ได้แล้วล่ะอันนี้มีความผิดไหมหรือว่าเราต้องทำไงถึงขั้นนั้นมีความผิดเลยอะ
ก็เรา
มีไหมฮะ
ต้องเข้าที่ประชุมนะคะแล้วก็นำเสนอกับท่านประธานก็จะ เสนอไปที่ผู้ว่าอีกที
คือถ้าเห็นแล้วอันเนี้ยมันทุจริตชัดๆมันโกงชัดๆเตือนไปก็แก้ไม่ได้แล้วอันเนี้ยมีความผิดเลยนะ
ค่ะ มีความผิดตามกฎหมายเลย
มีไหมฮะในยานี้เราได้ฟัน ฟันคอไปบ้างแล้วเนี่ยมีไหม
ยัง
ยังไม่มี
ไม่
นี่ออกใบเหลืองเตือนกันทั้งนั้น
ค่ะ
นะ
ครับแต่ว่า
แล้ว
มันมีเตือนหลายระดับ
ถ้าถามพี่เตือนยังไง
บางทีเราก็อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดนะฮะคือในการสร้างถนนเนี่ยผมมองภาพว่าหลักสำคัญคือการออกแบบ
ครับ
ต้องออกแบบให้ได้ก่อนบางทีออกแบบมาถนนสูงขึ้นน้ำท่วมเข้าไปในบ้านชาวบ้านอะไรเนี้ยเพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนสำคัญนะฮะเราทำเนี่ยเพื่อประชาชนถูกไหมฮะ นะอันนี้เวลาที่เราไปทำกันจริงๆอย่างที่เราพบอะทำแล้วไม่ตรงตามแบบเนี่ยก็มี แล้วเราก็เคยทำเรื่องถึง สรุปประเด็นของเราก่อนนะฮะบทบาทของเราคือเมื่อเราพบว่า มันเหลือบากกว่าแรงอย่างที่พี่สมฤทธิ์ทราบเราก็จะสรุปเรื่องกันนะครับทำเรื่องผ่านไปท่านประธานธรรมาภิบาลนะครับคือท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกนะฮะเพื่อให้ท่านดำเนินการ กับทางจังหวัดอีกทีหนึ่งฮะคือพวกเราเป็นธรรมาภิบาลเนี่ยนะฮะเราเป็นภาคประชาชน
อืม
เราไม่ได้มีอำนาจฮะ
ครับ
เรามีหูตา
ครับ
นะฮะเราเฝ้าแผ่นดินให้เฉยๆ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเรื่องส่งไปนะฮะถ้าบางเรื่องที่เราเห็นประเด็นของทุจริตเองเนี่ยเราก็ไปเชื่อมโยงกันเราก็ในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะฮะก็เอาเรื่องเนี่ยส่งให้ปปช.ก็ได้ครับบางครั้งผมก็ส่งเรื่องให้กับทางปปช.
เอา มีไหมฮะถ้าถามจริงๆมีแบบว่าส่งเรื่องไปแล้วรู้สึกมันเงียบ
มีครับ
เออ
มีไหม
ก็คืออย่าง
ถ้ามันเงียบจริงต้องทำยังไง
ธรรมาภิบาลจังหวัดเนี่ยชื่อย่อเราคือกไก่ทอทงจอจานกทจ
ไหนคนงาน ครับ
เราจะMOU กับปปชปปทDSI สตง
ครับ
นะคะเรา MOU กันบางทีเนี่ยบางเรื่องเนี่ยเวลาเราออกเนี่ยเราก็จะชวนปปชไปกับเราด้วยแต่ถ้าปปชไปเนี่ยเขาเห็นอย่างนี้ปั๊บเขาก็จะเล่นเรื่องกฎหมายทันที
อืม อ๋
ครับ
ค่ะ
อ หน่วยงานที่บอกนี่ผมเห็นได้ต้องขอแทรกนี่เรื่องสตองเห็นมีหน่วยงานสตองนี่คือแยก
ผมตอนนี้ผมเป็นคณะกรรมการผมเป็นประธานสตอง
อ๋อ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยครับ
มันคืออะไรยังไงฮะมันเกี่ยวข้องกันไหม
คือสตรองเนี่ยเป็นองค์กรเอกชนที่นำภาคประชาชนมารวมกัน
อืม
แล้วก็ตั้งเป็นคณะทำงานภายใต้การดูแลของปปช
อ๋อเป็นพันธมิตรเป็นเครือข่ายตรงนี้
ค่ะก็เหมือนธรรมาภิบาลค่ะ ค่ะเหมือนธรรมาภิบาลหรือกทจเนี่ยอยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรี
อืม
แต่ชมรมstrongนี่ก็อยู่ภายใต้ปปชค่ะเราทำงาน
อืม
โดยมีปปชนำหน้าแล้วก็กลุ่มของสตรองเนี่ยก็จะผลักดันไป
อืม ก็เรียกว่าวันนี้นะต้องขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณนะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับนี่คือภารกิจหน้าที่ของธรรมาภิบาลครับไม่ใช่เข้าไปตรวจสอบเพื่อไปจับผิดนะฮะเป็นการถ้าผมฟังดูนะฮะพร้อมๆกับคุณผู้ชมเนี่ยก็คือการเฝ้าระวังแล้วก็กระตุ้นให้ใช้งบประมาณของราชการให้มันตรงให้มันได้ประโยชน์สูงสุดให้สมกับภาษีของเราวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับพบกับรายการนี้ใหม่นะครับคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ทำบุญไหว้พระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา